สวัสดีค่ะกลับมาพบกับวีเจนัตตี้นะคะในรายการ Modess Update Trend ค่ะ วันนี้นะคะนัตตี้จะพาเพื่อนไปรู้จักกับ Felice Pasta and Dessert Bar ค่ะ ก็ว่าอยู่นะคะว่าทำไมถึงได้หอมขนาดนี้ ตรงนี้นะคะก็คือ Kitchen Bar ของร้าน Felice ค่ะ ที่นี่นะคะเขาเนี่ยทำอาหารกันสดใหม่ทุกๆวันเลยค่ะ กลิ่นถึงได้หอมอบอวลขนาดนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปค้นหาคำตอบกันเลยค่ะ ว่ากลิ่นหอมเนี่ยคืออะไร โอ้โหหอมมากๆ และนี่คือพี่โอมนะคะ เจ้าของร้านและก็เชฟมือหนึ่งค่ะพี่โอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โหที่พี่โอมกำลังทำแล้วใกล้จะเสร็จแล้วนี่คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นพาสต้า spinach ค่ะ
หอมมาก
spinach กับไข่ลวก อันนี้ก็จะเป็นเส้นเฟตตูชินี่ซอสตัวนี้จะเป็น signature ของที่ร้านนะคะ คือคิดเองทั้งหมดเลยใช่
คิดเองอ๋อนัตตี้ได้ยินมาค่ะพี่โอนคะว่าร้านนี้เนี่ยนอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องพาสต้าแล้วเนี่ยค่ะยังขึ้นชื่อเรื่องเบเกอรี่ homemade อีกด้วย มีอะไรพอจะแนะนำได้บ้างไหมคะ
ลูกค้าจะชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเป็นเครปอะค่ะ
ค่ะ โอ้โห แล้ววันนี้เนี่ยถ้านัตตี้อยากจะลองเป็นผู้ช่วยนี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวลองทำดู
โอ้ ตอนนี้นะคะเราก็ทำเสร็จทั้ง2เมนูแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชิมรสชาติกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะก็สำหรับเมนูนี้นะคะ เจ๋งมากๆค่ะ หนูได้กลิ่นผักโขมนี่ลอยอยู่ในปากเลยค่ะไข่นี้ก็จะเป็นยางมะตูมนะคะโอ้โหพอกินเข้ากับพาสต้านี่ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะปิดท้ายด้วยของหวานที่ชื่อว่า
Strawberry cream with chocolate crepe and caramel sauce ค่ะ
โอ้โห น่าทานมากๆงั้นเดี๋ยวลงมือเลยดีกว่าค่ะ
Só dança samba, só dança samba. Vai, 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 vai. Só dança samba, só dança samba. Vai.
สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้นัตตี้เนี่ยได้ทานของอร่อยๆแถมยังได้ลงมือทำอีกต่างหากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้นัตตี้ก็ยังมีทิปดีๆมาฝากอีกเช่นเคยในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
น้ำมันมะกอกนี้มีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยล่ะค่ะช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านมในผู้หญิงและยังช่วยลดอัตราการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่อีกด้วยค่ะแบบนี้หลงรักน้ำมันมะกอกมากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Modess Update Trend เนี่ยก็คงจะต้องลาเพื่อนๆไปแล้วค่ะ แต่ขอฝากอีกกิจกรรมค่ะ กับกิจกรรม Modess K-pop to You ค่ะ เป็นกิจกรรมที่จะให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลุ้นชมคอนเสิร์ตจากศิลปินเกาหลีแบบฟรีๆค่ะ ยิ่งส่งมากเนี่ยเพื่อนๆก็ยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ ก็ต้องรอลุ้นกันค่ะ ง่ายๆนะคะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้ แล้วส่งมาตามตู้ปนที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนซีมาก ๆ ค่ะ ที่พานัตตี้ไปเช็ค Trend ค่ะ ขอขอบคุณผ้าอนามัย Modess การปกป้องที่สบายกว่าค่ะ แล้วกลับมาเช็ค Trend ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Modess การปกป้องที่สบายกว่า